ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกมMUGENนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาใช้ตัวละครเอเลนนะครับในการต่อสู้ แล้วก็จะมาสอนการใช้ตัวละครเอเลนกันด้วยนะครับ หรือใครอยากให้ผมรีวิวทันจิโร่ก็สามารถบอกมาได้นะครับ อ่ะหรือจะให้ผมสอนลงเกมนี้ก็บอกมาได้เลย ตัวละครที่เราจะมาปรับมือในตอนนี้ก็น่าจะอายุสเกะด้วยกัน
伊達にあの世は見てねえぜ。
ตัวละครเอเลนก็จะเป็นแนว 8 บิตนะฮะ ก็มูเจนทุกเกมก็น่าจะเป็น 8 บิตครับอ่ะ การเดินก็การกดตัว D เดินไปข้างหน้า กดตัว A เดินมาข้างหลังนะครับ แล้วก็กด W เป็นการกระโดด กดตัว S ก็จะเป็นการย่อ กด W เป็นการกระโดดได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าผมลองกดมันไม่สามารถกระโดดย้ำ2ครั้งเหมือนในตัวมาริโอได้นะครับ โอเค ถ้าสมมุติเรากดตัว D ย้ำตัว D ย้ำ2ครั้งก็จะกลายเป็นการพุ่งนะครับ แล้วก็กดตัว S ย้ำก็น่าจะเป็นการกระโดดถอยหลังนะฮะ กด W แล้วก็กดตัว D เป็นการกระโดดพุ่งไปข้างหน้า กด W แล้วก็กดตัว A ย้ำ เป็นการกระโดดกลางอากาศย้อนมาข้างหลังนะครับ โอเค เรามาดู skill ตัวละครกันบ้างนะครับ การกดตัว J กดตัว J เป็นการต่อยนะครับ ถ้าต่อยกันอาจก็จะได้แค่1ฮิตแต่ถ้าต่อยในผู้ต่อสู้นะครับ ก็จะได้2ฮิตนั่นเอง เรามาลองตัว K ตัว K ก็คือการฟันดาบนะครับ ก็จะได้2ฮิต เป็นการฟันดาบที่ออกมาจากอุปกรณ์ของเอเลนฮะ2ฮิตเรามาดูตัว L กันบ้างดีกว่าครับ ตัว L ก็คือการใช้สลิงพุ่งไปนั่นเอง สลิงนี้สามารถใช้หนีได้ แล้วก็สามารถใช้ไปชี้ตัวคู่ต่อสู้เพื่อฟันหรือต่อยได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เรามาดูสูตรกันบ้างดีกว่าครับ สูตรของเอเลนก็จะมี SDJ เป็นการยิง เอาใหม่ SDJ เป็นสูตรพื้นฐานของเอเลนครับ ก็คือการเอาปืน ปืนอะไรวะ ไม่รู้นะคะ ก็จะเป็นการเอาเรียกปืนมายิงครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นสูตรไปข้างบนนะ สูตรที่ผมใช้ SDJ นะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือ SDK เป็นการใช้ RPG หรือ อ๋อ น่าจะบาซูก้านะครับ เป็นการใช้บาซูก้าหรือเปล่า อ๋อไม่ น่าจะเป็น RPG ครับ ต่อไปก็ SDL เป็นการเล็งนะครับ เนี่ยแหละบาซูก้านะครับ ว้าว เดี๋ยวผมลืมรีวิวฮิตไปเลย SD SDJ นะครับ ก็อ่ะไม่มีฮิตบอกเหรอ ไม่มีฮิตบอก SDK ก็ การใช้ RPG ครับ แล้วก็ SDL เป็นการเล็งนะครับ โอ้ท่านี้ได้ประมาณ 10 ฮิตกันเลยทีเดียวครับ ก็เป็นการ SDL ไม่ใช่กดพลาดครับ SDL เป็นการเอาลูกศรไปเล็งครับ โอ้ อะ แล้วถ้าเราเล็งไปข้างบนได้ไหมเนี่ย SD SDL กดไม่ติดอีก SDL ลงเล็งไปข้างบนได้ด้วยครับ มาถึงอีกสูตรหนึ่งก็จะเป็น SA ค่ะมาถึงสูตร SA แล้ว SA SAJ ก็น่าจะเป็นปืนใหญ่ เอาอีกครั้งนะครับ SAJ ปืนใหญ่ โอ้ โหดูนะเนี่ย แล้วก็ SDK อ๋อ SDK เป็นการดึงสลิง เป็นการสลิงดึงคู่ต่อสู้มาก็ใช้ดาบฟันครับ เอ้ย ไม่ใช่สิ มันผิดอันแล้ว SDK นี่ครับ เป็นการไปหาคู่ต่อสู้แล้วก็ใช้ดาบฟัน โห เมื่อกี้เลือดออกแล้วนั่นนะ แล้วต่อไปก็ S S A J S A L อ๋อ เอ้ยไม่ใช่แล้วผิด อ๋อ นั่นคาดว่าน่าจะเป็นการ นี่ครับ มันจะมี cooldown ด้วยนะครับ ถ้าควันยังไม่หายเราใช้ท่านั้นอีกไม่ได้ครับ ก็เป็นการ ลองดูใหม่อีกครั้ง S D L S D L ก็จะเป็นการ ไม่ใช่สิ เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว S A L อ๋อ คู่ต่อสู้ไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับ ถ้าเราอยู่ในร่างของไททันแช่แข็งนี้นะครับ ต่อไป ก็จะแปลงร่างเป็นไททันนะครับ ก็คือ ISD เอ้ย SDI ดิ SDI ก็จะเป็นไททันครับ ถ้าไททันกดตัว J ก็จะเป็นการต่อย ต่อยอย่างนี้นะครับ ต่อยแบบ ต่อยลงล่าง ถ้ากดตัว K การถีบครับ สามารถถีบ2ครั้งเป็น combo hit ได้ แต่เราไม่สามารถต่อย2ครั้งได้นะครับ นอกจากเราจะเอาไปต่อยจิ้งจอกเก้าหางนะ ถ้าเป็นตัว L ล่ะ อ๋อ ตัว L เป็นการทุบไปที่พื้นนะครับ เราก็ต้องรอ cooldown ครับ เพื่อแปลงร่างอีกครั้ง รอ cooldown cooldown ก็คือการรอควันหายนะครับ เฮ้ย ควันหายช้าว่ะ เราต้องรอ cooldown ครับ Cooldown เสร็จแล้วแปลงร่างเป็นไททัน เรามาลองสูตรพลังกันบ้างนะครับ SAJ เป็นการใช้มือน้ำแข็งทุบลงไปข้างล่างอย่างรุนแรงครับ ต่อไป SDK อ๋อ มันได้เรื่องนะครับ เป็นการเอาก้อนหินมาทุบคู่ต่อสู้ครับ โอ้โห ค่อนข้างโหดเลยนะเนี่ย ต่อไป SDL โอ้ย เดี๋ยวนะ SDL อ๋อ เป็นการทุบเหมือนกันครับ แล้วก็จะมีคอมโบต่อ อ๋อ ก็จะมีคอมโบต่อครับ เราต้องรอควันหายก่อนครับ สูตรต่อไปก็จะเป็นสูตร SA บ้างแล้วครับ ต้องรอควันหายก่อน ควันหายแล้ว ต่อไปสูตร SA SAJ อ๋อ ไม่มีเหรอ สูตร SAJ ไม่มีนะครับ SAK ก็ไม่มี มีแต่สูตร SD นะ ถ้าแปลงร่างเป็นไททันแล้ว มีแต่สูตร S A S เอ๊ะ SD เท่านั้นครับ ช่วงนี้ลิ้นพัน ถ้าเป็นการกระโดดเหรอ หัวแม่งทะลุแมปแล้วนะเนี่ย โอ้โห โอ้โหใช้ย่อย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเอเลน เดี๋ยวเราลองเอาไปต่อสู้เลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่านะ ลองไปต่อสู้กันเลย โอ้ ไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้ฮะ แต่จำได้มันโหดมาก มันใช้ดาบ แล้วก็พลังออกมาได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมรีวิวหรือสอนโหลดอะไรครับ ก็ ใต้คอมเมนต์เลยนะ ผมจะสอนเอง
黒崎一護。
นี่มันโหดเงี้ยแหละ ผมไม่ชอบตัวนี้เลย แม่งโหดเกิน ผมก็ยังเล่นมูเจนไม่ค่อยเก่งนะ ฝึกอยู่ ชิด เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ทันได้ทำอะไรเลย หนีก่อนแล้วครับ หนีก่อน หนีก่อน ตอนนี้ต้องหนีก่อน กดไม่ติดเลย เฮ้ย เลือดเราลดเยอะแล้วครับ แต่เลือดมันยังไม่ค่อยลดเยอะเลยนะ ไม่ถนัดเลยอะ นี่ผมยังไม่ได้ใช้ท่าอะไรนะ ตอนนี้มันเล่นผมแล้วล่ะ ชิดชิดชิดแล้วตอนนี้ ไม่ได้ มันต้องทำอะไรแน่นอน แปลงร่างเป็นไททัน เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว โอ้โห ชิด 52 ฮิต จบ
強くなって絶対あいつを守る。
ผมตายเพราะแม่งโหดเกิน ก่อนจากไปเดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวเราลองมาเล่น อะไรแถมให้ดูดีกว่านะครับ เดี๋ยว เล่น นารูโตะแถมให้ดูเลยกันนะครับ เจอกับตัวอะไรเนี่ย
俺は負けねえ。
ตัวอะไรวะ ใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้ เอ้ย เมื่อกี้ท่าอะไรวะ ไม่เคยเห็น ด่าเซนกัน เฮ้ย ตัวนี้มีโหล่าด้วย มันตัวอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็น ป้องกันอย่างเดียวครับตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว โดนมันเล่นอย่างเดียวเลย อือหือ โดนเล่น ดูหน้าเราตัวตอนนี้น่าจะโดนยำเลยนะ เป็นกระสอบทราย เชี่ย เฮ้ย นาเซนการชุลเคนทำไงอ่ะท่านผู้ชม จำไม่ได้แล้ว เนี่ย 04แล้วตอนนี้ 04บ้าบอเลยล่ะ จะตายแล้ว จริงจังครับ ตอนนี้ไม่ค่อยได้พูดอะไรเลยครับ เฮ้ย เดี๋ยวนาเซนการชุลเคนดิ ไม่ใช่ลูกนี้ ต้องการเอานาเซนการชุลเคน จากกะไม่พอกันหรือ เป็นไปไม่ได้นะ เออ เชดเก่งมาก
つまんねえ喧嘩買っちまったぜ。
อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับใครอยากให้ผมรีวิวอะไรหรือสอนโหลดเกมMUGENภาคอะไรครับ ก็สอนมาได้เลยนะครับ ผมโหลดเป็นหมดทุกภาคนะครับ ก็ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ